ตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นบานาน่าโบ๊ทนะครับ
ค่ะที่นี่เขาเรียกอ่าวอะไร
อ่าวมะนาวครับ
แล้วหนูเคยเล่นบานาน่าโบ๊ทมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
วันนี้แหละ ไปเดินตามป๊าป๊าไป ที่นี่ทราย ละเอียดเนาะเดินไม่เจ็บขาเลย หาดสวยด้วย การดูแลดี มีทหารคอยคุม ดูเด็ ทรายละเอียดมากเลยอ่ะ ไม่มีใครแทบไม่มีขยะเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปถามราคากัน ว่าเขาคิดราคายังไง เอาแบบไม่ล้มเนาะ โซฟาไหม นั่งเป็นโซฟาไหม เฮ้ย ไปดูกัน เอาแบบไม่ตกวนรอบเกาะสวยๆ
เย่
เย้ ตอนนี้เราอยู่บนโซฟาเราจะไปเที่ยวรอบเกาะเราเอาแบบไม่ตกเนาะ เอาแบบนั่งชิลๆสบายๆเดี๋ยวดูซิว่าจะสบายไหม
โอเคให้สัญญาณ เย่
โอ้วันนี้ไม่ตกเหรอลงช้าๆหน่อย
ไม่ตกไม่ต้องเก่ง
ว่า ไม่ต้องเร็ว
ไม่ตก
ไม่ต้องเก่ง
มันมีชูชีพ
คุยหมวกไปแล้ว
เราก็เตือนแล้ว
โอ้ยไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ต้องเร็ว ไม่ต้องเร็ว
เอามืออีกข้างนึงอ่ะนี้ ข้างก่อน
ฉันจะมาแบบ
ไม่ตก
ไม่ต้องเร็ว ไม่ต้องเร็วค่ะ ชิวๆชิวๆไม่ต้องเร็ว แน่ใจเหรอว่าไม่ต้องเร็ว กลัว
ไม่ต้อง
เดินมาไม่ได้อ๋อเดินล้อมาได้นะ
จริงจริง
นี่
เหมือนในจีดีเลย
ใช่นี่
รถไปเป็นเรื่อง
อ๋อเป็นไงมั่ง
สนุกมากครับวิวดีด้วย
โอเค
ตอนนี้อยากลงมากเลยอ่ะอยากเลิกมากอ่ะ
ป้าทำไมมันเป็นสีเสีย
ไม่ต้องเร็ว
ไม่น่ามีหมีหรอกมีค้างคาว
แบทแมน
ไงล่ะมันก็สะเทือนบ้างอ่ะก็เหมือนนั่งอยู่บนเรือ อุ้ยตรงนั้นมีถ้ำสวย
ช้าๆหน่อย
ทำไมหนูอยาก ว้าว โอ้ป๊าป๊าดูดินะ
โอ้ใช่ไหม
คุณลุง
เบาเบา
เย่เย่เย่
เอ้าไม่บนก่อนเนี่ย
เขาให้ดูเฉยๆเขา
สนุกจังเลยสนุกจัง เลยสนุกจัง
เฮ้ยขับเร็วๆไป
อืม ช้าไปอ่ะ
เนี่ยคิดดูดิ เขารู้ได้ไงว่ามันจะไม่ตก
เด้งโว้พอมีลายทหารเนี่ยวู้มันใคร ไม่ใช่ค่ะ
ป้าเดี๋ยวฟังหน่อย
อ๋อทุ่นตกปลาครับ โอ้
เดี๋ยวไอ้พวกหินพวกนี้มันก็จะกลายเป็นทรายใช่ไหมคะ
ครับผม
เรียกว่าจะชอบคน
พร้อม เล่นกับกล้องไปก็ไม่เสียวแล้ว
เฮ้ยเหมือนโรงเรียน ว้า น้ำกระเด็นนะ
โอ้ยน้ำกระเด็นเปียกเลยอ่ะ
โอ้ อันนี้คือไม่เปียกใช่ไหม
อืมเปียกนี่แหละ โอ้น้ำเค็มใช่ที่เราจะอยากจะขึ้นไปอ่ะ
แม่ภูเขาที่เราไม่ได้มาที่ เห็นเครื่องบินไหม
มาอีกแล้วเหรอ
นั่นไงเฮ้ยไม่ใช่ลม ภูเขาก็มีตึกอันนั้นเหมือนเบาเบาใช่ไหมคะ
ได้โอ้โอ้โอ้ ถ้าเราเอียงไปข้างหลังเยอะมันจะเหิน ถ้าอยู่หน้ามั่งมันก็จะ balance นะ เห็นไหมพอมาอยู่หน้าก็จะ balance หน่อย
เห็นคนไหม
ถ้าเหินมันจะเขย่าอยู่ตรงนั้นแหละ
เห็นคนไหมเห็นคนไหม
เห็นไหม ถึงฝั่งแล้วโค้งแล้วโอ้โห
แต่ก็ไม่ตกเนาะ
มันไม่ตก
ถ้าคุณลุงเทโค้งหน่อยนี่แบบว่าเรียบร้อย เพราะว่าหน้าเลนมันมีฝามันมีหน้าเลนมันมีน้ำมันจะไม่ชัดหรอก
นี่ไม่ได้ใส่กันลม
ถึงฝั่งแล้วถึงฝั่งแล้วค่ะ
เอามาเราเอียงอ่ะ
เย้ เจอหมวกไหมหมวกปลิวเลยอ่ะ
เอียงอ่ะ ไม่เอาลงไม่เอาลง
แบบคนสอง โล่งน่ากลัว
ตอนนั้นมี ถ่ายเช็คอินด้วย
ฮะ
ถ่ายรูปเช็คอินตรงนั้นก็ เป็นไงมั่ง
เสียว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 เพราะ
สนุกดี ให้เล่นอีกเอาไหม ไม่เอา
แต่ถ้าเกิดว่าให้ทิ้งโค้งออกมาจะพาไปดู ตรงนั้นทิ้งโค้งที่